ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ เราอยู่ในรายการ Art History รายการที่จะเล่าประวัติศาสตร์ศิลป์นะครับ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์บุคคลที่เป็นช่างภาพนะส่วนใหญ่แล้ว วันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องของช่างภาพคนหนึ่งที่เรียกว่าตำนานที่ยังมีลมหายใจด้วย <laughs> แต่เราไม่ได้เล่าสักทีซึ่งควรจะเล่ามานานแล้วล่ะจอห์น สคาคาวสกี้เนี่ยเป็นเอ่อ director ของแผนก photography ของ MoMA นะครับซึ่งเคยเล่าให้ฟังแล้วลองย้อนกลับไปดูจอห์น สคาคาวสกี้เนี่ยเป็น director ในยุคที่ MoMA รุ่งเรืองมากเขาได้กล่าวไว้ว่าผู้ชายคนนี้ถ่ายรูปออกมาเนี่ยนะกลั่นภาพออกมาเนี่ยด้วยสติปัญญาอย่างงดงามและในความงดงามนั้นเนี่ยเขาใช้เวลาอยู่กับมันอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจะเรียกได้ว่าตรงข้ามกับ คาร์เทเบซองก็คือคำว่า decisive moment อ่าถ้าใครได้ดูตอนองรีคาร์เทเบซองนะย้อนกลับไปดูได้มันจะมีคำว่า decisive moment ใช่ไหมอันเนี้ยต้องเรียกว่า indecisive moment ก็คือการใช้เวลาอยู่กับช่วงเวลานั้นผู้ชายคนนั้นนะครับที่ถ่ายรูปได้กลั่นออกจากปัญญาอย่างที่จอห์นสคาคาวสกี้ว่าไว้นั่นก็คือ Elliot Erwitt นั่นเองเออร์วิตนะครับมีชื่อเดิมว่าอิลิโอโรมาโนเออร์วิชนะครับเขาเป็นคนจริงๆแล้วคือเป็นสัญชาติรัสเซียเออแต่มันยุบยับมากยุบยับมากชีวิตเขาคือเป็นคนรัสเซียแต่ว่าครอบครัวเนี่ย ไปอยู่ที่ปารีสนะครับเขาก็เลยเกิดที่ปารีสอ่าแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็อพยพไปที่มิลาน ก่อนที่จะ ไปฝังรากลึกที่อเมริกาอีกทีนะวุ่นวายมากเพราะฉะนั้น เวลาเราจะรู้จักเขาเราจะรู้จักเขาในฐานะ American photographer นะครับเขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะ ก็คือต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ย ก็อย่างที่เล่าในหลายๆตอนนะครับว่า คนยุโรปเนี่ยมักจะมาตั้งรกรากแสวงโชคที่อเมริกาในยุคนั้นซะเยอะเช่นเดียวกันกับครอบครัวของเออร์วิตครอบครัวเออร์วิตเนี่ยเขามาตั้งหลัก ที่อเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับซึ่งอีกแค่ไม่กี่วันต่อมามันก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองเลยณเวลานั้นเนี่ยจริงๆแล้วอเมริกายังอยู่ในสภาวะของเศรษฐกิจย่ำแย่อยู่สภาวะทางครอบครัวของเออร์วิตเนี่ยก็เลยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยพ่อแม่ของเขาก็แยกทางกันเออร์วิตเนี่ยก็ไปอยู่กับพ่อเออร์วิตเนี่ยนะครับก็ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อที่ลอสแอนเจลิสแต่ไม่กี่ปีต่อมานะครับก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสี่สิบสี่ เอ่อเออร์วิตอายุ สิบหก ปี ถูกพ่อทิ้ง <laughs> ฝรั่งอะนะ พอเด็กอายุแบบสัก สิบสี่ สิบห้า เนี่ยเขาก็ถือว่าโตแล้ว เขาก็แยกไป พ่อก็ย้ายถิ่นฐานออกไป แล้วก็ทิ้ง ให้เออร์วิตอยู่คนเดียวนะครับ เออร์วิตเนี่ยเขาก็ยังรักษาการที่จะใช้ชีวิตแบบเรียนหนังสืออยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็ยังต้องหางานทำหารายได้มากพอที่จะส่งตัวเองเรียนด้วย แล้วก็กินอยู่ไปด้วยนะ สิ่งที่เขาสนใจก็คือการถ่ายภาพ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปฝังตัวอยู่กับร้านที่ทำเกี่ยวกับการถ่ายภาพเป็นผู้ช่วย จนกระทั่งเขามี skill มากพอที่จะแบบถ่ายรูปนะครับ เขาก็รับถ่ายรูปงานแต่งงานเหมือนสมัยนี้เลย <laughs> มี pre wedding ด้วย ด้วยความสนใจในการถ่ายภาพนะครับ ด้วยอาชีพด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออร์วิตเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะเข้าเรียนมหาลัย โดยเลือกที่เรียนก็คือ Los Angeles City College นะครับ ในสาขา Photography แต่พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็คือเขาเรียนจบ สี่ ปีที่ที่ลอสแอนเจลิสแล้วเนี่ย เขาก็ย้ายเข้าไปในที่ที่ต้องเรียกว่าเป็นเมืองหลวงแห่ง ศิลปะร่วมสมัย นั่นก็คือนิวยอร์กนะครับ เออร์วิตก็เข้าไปเรียนที่ The New York School for Social Research นะครับ ในสาขา Photography and Filmmaker ก็คือถ่ายภาพแล้วเนี่ยก็ยังทำหนังด้วย จุดสำคัญของเออร์วิตเนี่ยนะครับ ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ณ เวลานั้นเขาก็อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ ยี่สิบสอง นะครับ เขาก็ได้เจอกับ ช่างภาพชื่อดัง สาม คน เอ็ดเวิร์ด สไตเชนซึ่งเป็นอดีต director ของแผนก photography ของ MoMA เป็นคนก่อนจอห์นสคาคาวสกี้นะเป็นคนก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นช่างภาพที่เก่งมากด้วย นอกจากเป็น director แล้ว แล้วก็เจอกับรอยสไตเกอร์นะครับ ถ้าเกิดใครดูตอนที่เราพูดถึง เอฟ เอส เอ จะเข้าใจว่ารอยสไตเกอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในช่างภาพที่ทำโปรเจกต์ เอฟ เอส เอ นะครับ การช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงเกิดพายุทรายเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือโรเบิร์ตคาป้าช่างภาพที่เรียกได้ว่าเดนตายนั่นเองนะครับ ณ เวลานั้นเนี่ยสามคนนี้เห็นแววของเออร์วิตว่าเด็กคนนี้เนี่ยฝีมือดีเว้ยรอยสไตเกอร์เนี่ย เขาก็เป็นคนแรกนะครับที่ assign งานให้เออเออร์วิตเนี่ยลองไปทำงานดูเป็น photo essay นะครับที่พิตสเบิร์กนะครับ ถ้าใครจำได้ตอนที่ดูเรื่องของ ดับเบิลยู Eugene Smith นะครับ ดับเบิลยู Eugene Smith ก็เคยทำ photo essay ที่พิตสเบิร์กเหมือนกัน อันเนี้ย Erwitt เนี่ยเขาก็ไปทำที่พิตสเบิร์กทำไมคนถึงไปสนใจพิตสเบิร์กเยอะ เพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยพิตสเบิร์กเนี่ยกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะดูแบบยิ่งใหญ่อลังการใช้คนงานมหาศาล เมืองที่เต็มไปด้วยคนงาน มันก็เลยเป็น ที่ที่น่าสนใจสำหรับในช่วงทศวรรษนั้น ซึ่งไอตัว photo essay ที่ Erwitt ได้รับ assignment ไปเนี่ย มันถูกนับได้ว่าเป็น photo essay อันแรกของ Erwitt เลย ในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าห้าสาม นะครับเอ่อ Erwitt อายุประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แถวๆนี้ ทางกองทัพนะครับให้ไปถ่ายภาพในสงคราม โดยที่เป็น part ของเยอรมันกับฝรั่งเศส พอถ่ายกับกองทัพเสร็จปุ๊บเขาก็กลับมาที่นิวยอร์ก ณ เวลานั้นนะครับ เป็นเวลาที่โรเบิร์ตคาป้านะครับ ซึ่งเป็น หนึ่งในผู้ก่อตั้งเอเจนซี่ Magnum Photo ซึ่งเช่นกัน ทำไว้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครดูตรงไหนไม่รู้เรื่องเนี่ย เราจะใส่ไอ้ตรงข้างบนเนี้ยไว้นะ สามารถกดเข้าไปดูต่อได้เลย เรื่องมันจะลิงก์กันหมด โรเบิร์ตคาป้าเนี่ยก็ได้ชวน Erwitt เนี่ยในวัยนะเวลานั้นคืออายุยี่สิบเจ็ด ปี เข้าไปเป็นสมาชิกคนหนึ่งของเอ่อ Magnum Photo ซึ่งณปีนั้นน่ะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนับได้ว่าเป็นปีที่ Erwitt เนี่ย peak มากๆนะ เขาได้รับงานทั้งงานโฆษณา งานเอ่องานภาพข่าวเอ่องานบรรณาธิการภาพนะครับ ก็คือเป็น editor แล้วก็ยังทำโปรเจกต์ส่วนตัวอีก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็นปีที่เขาทำโปรเจกต์ส่วนตัวเอาไว้ ชื่อว่า New York City ชื่อง่ายมาก คือทำตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม แล้วมันมีภาพอยู่ใบหนึ่งซึ่งเรียกว่าจะเป็นภาพ iconic ของ Erwitt ถ้าใครถ้าใครติดตามผลงานของ Erwitt เนี่ย รูปเนี้ยถือว่าเป็นรูปส่วนตัวที่งดงามแล้วก็จดจำ เป็นรูปเขากับครอบครัวแล้วก็ลูกเขาอายุ หก วัน ซึ่งด้วยความที่รูปเนี้ยมัน touch มากๆอ่ะ ช่วงปีนั้นเองนะครับ มันมีนิทรรศการของโมมาที่ใหญ่ที่สุด ตั้งแต่เคยจัดมาจนถึงปัจจุบันเลยนะ ใหญ่ที่สุด คนดูเป็นล้านๆคน ซึ่งเคยทำไปแล้วเช่นกัน สามารถย้อนกลับไปดู นี่ไม่รู้ว่าลิงก์ YouTube มันให้ดูพอไม่รู้นะ ถ้าไม่พอก็ search ได้ในช่องเรานะ ชื่อว่า The Family of Man เป็นงาน exhibition ที่รวบรวมเอาภาพถ่าย ที่แสดงถึงวัฒนธรรม ความรู้สึก emotional ของผู้คนจากทั่วโลก ช่างภาพทั่วโลกนะครับ มารวมกันที่คัดจากเป็นแสนๆภาพนะ คัดมาแล้วก็มาแสดง ก็รูปของ Erwitt เนี่ย รูปเนี้ยก็ได้ไปอยู่ในงานนี้ แล้วก็ไม่ได้อยู่ธรรมดา อยู่เป็นเรียกว่า เป็น main อันหนึ่งเลย เดินไปแล้วต้องเตะตาภาพนี้ก่อนอ่าประมาณนั้น เรามักจะเล่าว่าในทศวรรษที่ ห้าสิบ หกสิบ อะไรแถวๆเนี้ย ความเชื่อเรื่องฟิล์มสีฟิล์มขาวดำมันยังมีอยู่นะใน ในแง่ของศิลปิน เช่นแบบ ฟิล์มสีมันควรใช้กับงานโฆษณา ฟิล์มขาวดำควรใช้กับงาน art อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออร์วิตเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้ เขากลายเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่รู้สึกเสียดายถ้ามันไม่ได้ถ่ายสี เพราะฉะนั้นความลำบากของเขาก็คือมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบถ่ายสีแล้วไปเปลี่ยนเป็นขาวดำได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นความลำบากของเออร์วิตก็คือเขาต้องสะพายกล้องไปสองตัวนะเป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อยต้องเข้าใจว่าเป็นอย่างน้อยเพราะว่าเขาอาจจะใช้หลายระยะเลนส์ตัวหนึ่งกล้องตัวหนึ่งอีกนะคือสมัยก่อนนี่เป็นอย่างนี้เลยนะช่างภาพบางคนเนี่ยถ้าเกิดถ่ายมาแล้วเห็นบางทีสะพายกล้องเต็มตัวไปหมดเออร์วิตเนี่ยอย่างน้อยต้องมีกล้องสองตัวแล้วเขาใช้กล้อง Leica เอ็ม สาม เอ่อตัวหนึ่งใส่ฟิล์มสีตัวหนึ่งใส่ฟิล์มขาวดำมุดช็อตเนี่ยเขาชอบมากเขาจะถ่ายด้วยฟิล์มขาวดำเสร็จแล้วปุ๊บรีบกดฟิล์มสีปุ๊บตามเออร์วิตเนี่ยเขามักจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆนะของการเรียนรู้คือ contact sheet contact sheet นะนึกออกใช่ไหมมันก็คือการที่เห็นได้ว่าช่างภาพคนนี้ถ่ายอะไรไปบ้างกว่าจะได้รูปถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนกันนะก็คือก็ดูรูปไปกว่าจะได้รูปนั้นเนี่ยมันมีอะไรมาก่อนหน้านั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากของเออร์วิตเออร์วิตบอกว่าถ้าคุณจะเรียนรู้ ว่าการถ่ายภาพที่ดีหรือวิธีคิดที่ดีหรือวิธีคิดที่น่าสนใจเป็นยังไงควรจะดูจาก contact sheet ซึ่งคนสมัยก่อนก็จะงกวิชาเขาจะมาให้ดูเด็ดขาดเลย แล้วก็คนที่เออร์วิตเรียกว่าศรัทธามากๆก็คือองเดคาเทเบซองนะครับเขาก็บอกเลยว่าองเดคาเทเบซองเนี่ยไม่มีวันให้ให้คุณดูหรอกนอกจากเมียเขา <laughs> ทุกคนได้ดูคาเทเบซองแล้วเนี่ยก็คือได้ดูตอนที่เขาตายไปแล้วเขาถึงจะให้ดู <laughs> ซึ่งมันก็ทำให้เห็นได้ว่าคาเทเบซองมีวิธีคิดแบบไหนในการถ่ายภาพจริงๆแล้วตัวเออร์วิตเองเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาโด่งดังอย่างหนึ่งนะ เอาเรียกว่าอย่างหนึ่งเขาแบบเก่งหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นรูปที่ว้าวรูปที่แบบน่ารักรูปที่แบบเรียกว่าเป็นแนว sequence เป็นแนวแบบเรียงลำดับเหมือนอ่านการ์ตูนอย่างเงี้ยแต่ว่า จุดแข็งที่จะเล่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของภาพ iconic ของเขาที่เขาได้มาเนาะในยุค ห้าสิบ เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อเมริกาฮึดฮึบกับโซเวียตในแง่แบบคอมเมนต์กันอยู่ซึ่งเออร์วิตเนี่ยได้เข้าไปถึงสองครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเขาได้เข้าไปถือว่าได้เห็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่อันหนึ่งเลยที่ Red Square นะครับถ้าใครเคยไปเป็นลานที่ใหญ่มากๆนะไม่ว่าถ่ายหนังเรื่องไหนมันก็จะเป็น symbolic ของรัสเซียนะ มันเป็นงานฉลองครบ สี่สิบ ปีปฏิวัติรัสเซีย มันก็มีการเดินพาเหรดแต่ไฮไลท์เนี่ยมันคือการที่ รัสเซียเนี่ยขนเอา missile นะครับจรวด missile ซึ่งมันใหญ่มากใหญ่แบบโหใหญ่จนแบบจะเป็นจรวดยิงขึ้นดวงจันทร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันตื่นเต้นมันไม่เคยเห็นไงเออคนไม่เคยเห็น Erwitt ก็ตื่นเต้นมากเขาก็ถ่ายรูปออกมาแล้ว รูปเนี้ยมันถือได้ว่าเป็น exclusive รูปหนึ่งเลยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะว่าในยุคนั้นนะมันไม่มีทีวีหรือทีวีเนี่ยเพิ่งจะมีนะหนึ่งเก้าห้าเจ็ดเนี่ยทีวีเพิ่งมีแค่ สองสาม ปีเองแล้วก็มีวิทยุซึ่งไม่เห็นภาพนิตยสารไลฟ์มันถึงขายดีเขาก็ตื่นเต้นมากได้รูปเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็กลัวพลาดเพราะว่าเวลามันโหลดเครื่องบินนั่งกลับมันอาจจะแบบฟิล์มเสียหายหรืออะไรเงี้ยเขาก็ล้างฟิล์มเองที่โรงแรมเลยเพื่อแบบมั่นใจได้ว่ากูมีภาพแน่ๆครั้งนึงนะครับก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เอ่ออเมริกาเนี่ยก็ได้ไปแสดงนิทรรศการที่เอ่อที่รัสเซียที่ park ที่ชื่อว่ากอกี้นะเป็นเหมือน park ที่ใหญ่มากถ้าเป็นอังกฤษก็จะเป็นไฮพาร์คนะอันนี้ก็เป็นคอกี้พาร์คเอ่อนิทรรศการเนี้ยชื่อว่า American National Exhibition เป็นนิทรรศการที่คอมเมนต์รัสเซียในการ เอาเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่เนี่ยไปโชว์ตั้งแต่แบบไม้จิ้มฟันยันเรือรบอย่างที่เขาบอกแนวอย่างนั้นอย่างยุค ห้าสิบ เนี่ยมันก็จะเป็นยุคที่เทคโนโลยีอเมริกันนะ มันก็จะมีพวกแบบตู้เย็นไอ้ตู้อบ อะไรพวกเนี้ยเตารีดเครื่องดูดฝุ่นเอ่อไปยันรถคาดิแลกทีเนี้ยมันมีอยู่ช็อตหนึ่งซึ่งเป็นช็อตเปิดที่ณเวลานั้นเนี่ยผู้นำของรัสเซียคือนิกิตะคาวสกี้นะครับก็เรียกว่าต้อนรับระหว่างนิกสันนะซึ่งเป็นประธานาธิบดีของอเมริกาตอนนั้นเนี่ยเหมือนแบบได้คุยกันยืนคุยกันเนี่ยโชคดีมากที่ Erwitt เนี่ยเขายืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการถ่ายรูป แล้วมันก็มีช็อตหนึ่งที่นิกสันเนี่ยเหมือนทำเป็นชี้ไปที่นี่เนี่ยมันดูเหมือนแบบ อเมริกันเนี่ยข่มรัสเซียได้อะเออซึ่งจริงมันมันไม่มีอะไรมันเป็นแค่การพูดคุยปกติ ช็อตนั้นกลายเป็นช็อต iconic และถูกนำไปใช้อย่างเช่นเอ่อนิกสันก็เอาไปใช้ในแคมเปญหาเสียงเป็นประธานาธิบดีรอบที่สอง สมัยที่สองเออแต่เขาก็ไม่ได้นะภาพในเซตนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ชี้อันนี้อย่างเดียว มันมีหลายๆภาพที่อยู่ในเซตนะมันมีภาพที่แบบนิกสันโชว์เอ่อเทคโนโลยีเครื่องครัว มันดูแบบธรรมดาใช่ไหมแต่สมัยนั้นมันคือเรื่องใหญ่พาดูนั่นนี่แล้วเออร์วิดเขาก็ได้ถ่ายเป็นภาพข่าวเก็บไว้ เราเรียกภาพชุดนั้นว่า The Kitchen Debate นะครับ ส่วนภาพที่เป็น iconic อีกภาพหนึ่งก็คือในยุค หกสิบ นะครับ อันนี้เป็นภาพที่หลายคนรู้จักดีก็คือเหตุการณ์ที่ เจ เอฟ เค นะครับถูกลอบสังหารแล้วเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยเออร์วิดเนี่ยก็ถูก assign ให้ไปที่วอชิงตันเลย คือตอนที่เขายิงเนี่ยเขายิงกันที่ชิคาโกปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เตรียมจะมาที่วอชิงตัน เออร์วิดก็ไปที่งานศพเลย งานศพเนี่ยก็จะมีแจ็คคลินใช่ไหมก็คือเมียของ เจ เอฟ เค ใช่ไหมแล้วก็มีน้องก็คือบ๊อบใช่ปะซึ่งตอนหลังก็โดนยิงตายเหมือนกัน ก็อยู่ที่พิธี แล้วเออเออร์วิดเนี่ยเขาก็ใช้ กล้องที่มีเลนส์ระยะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิล tele เข้าไป การจับภาพที่มันแบบ อ่อนไหวมากๆอ่ะคือ sensitive มากๆ จังหวะของเออร์วิดที่เขาจับภาพแจ็คคลินเนี่ยมันเศร้ามาก ในจังหวะที่ดีมากๆ มันไม่ใช่แค่ว่าคนอื่นอาจจะถ่ายได้เยอะแยะอย่างเงี้ยแต่ว่าเออร์วิดเนี่ยถ่ายได้อารมณ์ที่สุดใน หลาย ๆ ภาพที่มันเกิดขึ้นในเหตุการณ์วันนั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่เป็น iconic แล้วนอกจากนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วนะเออร์วิดเนี่ยถูก assign ให้ถ่ายงานมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นงานพวกเบื้องหลังของภาพยนตร์ หนังเนี่ยเติบโตมากๆในยุค ห้าสิบ หกสิบ นะเออร์วิดเนี่ยจะแตกต่างกับช่างภาพคนอื่นที่แบบถูก assign ไปทำ photo essay ไปทำงานข่าวสงครามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออร์วิดเนี่ยจะถูกสายแบบบันเทิงหน่อย ก็จะไปอยู่เบื้องหลังหนังอย่างเช่น On the Waterfront เอ่อหนัง The Seven Year Itch อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นภาพที่เราเคยเห็นอย่างภาพของมาร์ลอนแบรนโด หรือภาพของมาริลีนมอนโร Seven Year Itch อย่างนี้ หรือภาพบุคคลสำคัญนะครับ อย่างเช่นเชโกวาร่าหรือฟิเดลคาสโตรนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยเออร์วิดเนี่ยก็ได้เข้าไปถ่าย คือเออร์วิดเนี่ยเป็นคนที่จับอารมณ์คนได้เก่ง แต่เป็นภาพ portrait เขามันมันเป็น snap นะ ไม่ใช่แบบ portrait แบบตั้งใจถ่าย นอกจากการถ่ายภาพแล้วเนี่ย อย่างที่เออร์วิดเขาเคยเรียนมาเนี่ยนะ ก็คือเขาเคยเรียน filmmaker มาด้วย เพราะฉะนั้นพอเขาอิ่มกับงานถ่ายภาพมาเยอะแล้วเนี่ยเขาก็หันมาทำภาพยนตร์ทำงานภาพยนตร์บ้างในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ หนังเขาอาจจะไม่ได้โด่งดังนะ แต่ว่าอังลองไป search ดูได้ Beauty Knows No Pain นะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังไปกำกับรายการทีวีให้ เอช บี โอ ด้วยนะ คือนอกจากทำหนังแล้วเนี่ยในยุค แปดสิบ มันเหมือนแบบพอเขาแก่ตัวขึ้นเนี่ยเขาเริ่มทำงานที่มันเบาลงที่มัน soft ลงที่แบบไม่ได้แบบต้องไปตะลุย คืองานของ Erwitt เนี่ยถูกนำไปใช้เป็นแบบพวกโปสการ์ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะเพราะภาพของเขาอ่ะมันค่อนข้าง mass นะอย่างภาพหนึ่งนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาพที่ Erwitt เนี่ยมองข้ามไปเลย เราจะเคยเห็นเป็นภาพกระจกข้างหลังเป็นพระอาทิตย์ตกใช่ไหมเป็นภาพกระจกรถแล้วก็มีผู้หญิงกำลังแบบหยอกล้อเล่นกับผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่งมันสวยมากรูปนั้น ปรากฏว่ามันเป็นรูปที่ Erwitt เนี่ยทิ้งเอาไว้ถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับคือเขาไม่ได้สนใจรูปนี้เลยจนกระทั่ง ยี่สิบห้า ปีต่อมาเขาก็เอา contact sheet ตัวเองนั่นแหละมาไล่ดูแล้วเขาก็พบว่าเฮ้ยรูปนี้มันดีนี่หว่าเขาก็อัดออกมา กลายเป็นภาพที่โด่งดังภาพหนึ่งของ Erwitt ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นภาพที่เอาไปถูกใช้เป็นแบบโปสการ์ดเป็นนู่นนั่นนี่ได้อีกหลายอย่างแล้วมันภาพมันดูแบบเหมือนเซตมากอะเป็นงานโฆษณาในปี สองพันสอง นะครับเอ่ออเมริกาเนี่ยก็ได้มอบรางวัลเกียรติยศนะครับจาก The Royal Photographic Society นะครับในฐานะที่ทำงานศิลปะภาพถ่ายมาอย่างต่อเนื่องยาวนานปี สองพันสอง นี่ก็อายุเท่าไหร่แล้ววะ แก่แล้วอะก็คือแก่แล้วแล้วหลังจากอายุนั้นเนี่ยก็คือการที่เอา contact sheet ทั้งชีวิตเนี่ยมาไล่ส่องดูเขาบอกว่าณเวลาหนึ่งที่คุณถ่ายภาพเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้สนใจมาหรือคุณอาจจะตีความตัวเองไม่ถูกอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ แต่วันหนึ่งที่คนโตขึ้นแก่ขึ้นคุณอาจจะกลับไปมองตัวเองแล้วเข้าใจตัวเองมากขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับ Erwitt เนี่ยอายุเก้าสิบห้าแล้ว คือเพื่อนๆเนี่ยไปกันหมดแล้วโรเบิร์ตแฟรงค์อะไรเนี่ยไปกันหมดแล้วนะงานที่เขาทำตอนนี้ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างจะเพื่อสังคมไปหมดแล้วแหละ สิ่งที่ Erwitt สนใจนะครับเวลามองหาในภาพถ่ายนะมีคนสัมภาษณ์เขา <coughs> เขาบอกว่าสองอย่างที่เขามองหาก็คือคน กับอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดใครเป็นแฟน Erwitt ก็จะรู้ว่าคือ หมานั่นเอง <laughs> คือ Erwitt เป็นคนที่ชอบถ่ายหมามากหมารูปหมาเขามันเยอะมากเขาเคยออก photobook ชื่อว่า Son of Bitch นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็จะเป็นภาพที่รวมหมาแต่จริงๆแล้วมันมีรูปหลังจาก หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะที่ดังๆอ่ะอย่างไอ้รูปที่เป็นหมาบูลด็อกที่เป็นคนอ่ะคือเขาเดินไปกับเพื่อนใช่ป่ะแล้วเพื่อนเขาอ่ะถือกล้องไลกาเดินเดินอยู่เขาเห็นช็อตเนี่ย เขา คว้ากล้อง จากคอเพื่อนมาแล้วถ่ายถ่ายหมดม้วนเลยก็จบสำหรับเรื่องเล่าของ Erwitt จริงๆว่ามันมีอีกเยอะแต่ว่าอาจจะเล่าได้ไม่หมดนะก็ถือได้ว่าทำความรู้จักเขาไปในระดับหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการติดตาม Art History ในวันนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ